โอเคต้อนรับทุกคนสู่ Awake นะครับ นี่คือ map ที่มีชื่อว่า ห้า คืนที่เฟรดดี้สอง Doom อ่าหน้าปกเป็น เป็นหมีที่ชื่อว่าเฟรดดี้ เฟรดดี้หมีฟันห่าง เอาละครับ เกมนี้ประกอบไปด้วยไฟกระพริบ ไฟกระโดดร่มรุนแรง เลือดในหมู่อื่นๆ โอเค ก็เป็นคำเตือนนะกันสำหรับคนที่อาจจะขวัญอ่อน ก็ต้องระวังนิดหน่อยนะครับสำหรับการเล่น โอเค ตอนนี้เนี่ยเราอยู่ในห้องอะไรบางอย่าง เราเลือกเล่นโหมดหลายคนนะครับ ขอดูห้องที่ ห้องที่มีคนเล่นแล้วกัน อ่ะ โอเค ห้องนี้ก็ได้ อ่ะ เฮ้ย อะไรเนี่ย มา ห้องนี้ โอเค ตอนนี้นะครับ เราอยู่กันอีกประมาณสี่คน รวมเราเป็นห้า คืนที่ห้า การผจญภัยใน ในอะไรบางอย่าง ในแมปที่เราจะต้อง หนีจากเจ้าเฟรดดี้ อ้าว ทำไมเหลือแค่สองคนล่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว เหลือแค่สองคน บ้าบอที่สุด ไปไหนกันแล้วอะ ฮัลโหล เมื่อกี้ยังมาด้วยกันดีๆเลย ฮัลโหล เมื่อกี้ยังมาด้วยกันดีๆอยู่เลย เปิดไฟก่อนปุ๊บ หลอนซะละ อยู่ดีๆ อ้าวสวัสดีพี่ โอ้โห เจ๋วเลย ไปไหนแล้วเนี่ย ไปด้วย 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 โอเค โอเค โอ้โห พี่วิ่งเร็วมากเลยอะ โอเค ตั้งต้นก่อน ตั้งต้น สารตั้งต้นก่อน โอเค สวัสดีครับ โอเค เราลุยกันดีกว่าทุกคน อ่ะครับ เพื่อนเราที่ชื่อ สามพันหกร้อย move เฮ้ย มาสิ ไม่มาล่ะ เอาละครับ ตอนนี้ เรามาถึงนี้กันก่อนเลยดีกว่า หวัดดี หวัดดีสามเกลอ หวัดดีสามชา ตัวอะไรบ้างอะเราอะต้องระวังนะครับ ไอ้เจ้าสามตัวนี้นี่ นี่คือตัวที่เราต้องหนี แล้วนั่นคืออะไร หวัดดีครับ โอ้โห เละเทะ นี่เร็ว ตามมานี่ โอ้โห เหลือกันแค่สองหน่อนี่แหละ สามเกลอเจอสองหน่อ ดูซิมันจะเป็นยังไงบ้าง โอเค เอาละครับ เสียงมาแล้วครับ เฮ้ย มันมาแล้วครับทุกคนครับ หนีครับ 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 อย่าหันหลังครับ หนีครับ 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 ไปละจ้าตอนนี้ ไปยังไงนะครับตอนนี้ อืม เพื่อนเราหาย เพื่อนจ๋าเธออยู่ไหน เพื่อนจ๋าเพื่อนอยู่ไหน เพื่อนจ๋าเพื่อนอยู่ไหน ไปแล้วครับตอนนี้ ชิบหายงานงอก ชิบเป๋งกระต่ายกระโดด <laughs> และทำไมต้องวิ่งตามฉันล่ะ เอาใหม่ ข้ามเลยดีกว่าผู้เล่นหลายคนไปคนเดียวไม่น่าจะดี เกมนี้เดี๋ยวดูก่อนใครจะกล้าเล่นกับเราบ้าง โอ้มีโกลเด้นเฟดดี้ด้วยอ่ะตายแล้วตายแล้วไปคืนที่หนึ่งกันก่อนไหมล่ะเด็กๆคืนที่สี่อ่ะไปด้วยอ่ะคืนที่สี่ก็ไปด้วยอ่ะ ไปด้วยคืนที่สี่ก็คืนที่สี่ ใช่ไหม เดี๋ยว ยังไงออกจากเหรอ ออกจากไหม เดี๋ยวก่อน มีใครเล่นอยู่บ้างเนี่ยโอ้โห ไม่มีใครกล้าเลือกเลยฮะทุกคน อ่า ใครจะพร้อมเล่นกับเราบ้างไหมอะ ไปคืนที่หนึ่งกันไหมอะ ไปไหมอะ ไปดูก่อนเอาไง ไปไปด้วยโอเค อ๋อจะชิบเป่งแล้วตอนนี้ เอาละครับ ไม่รู้เลยว่า ตอนนี้จะมีใครร่วมชะตากรรมกับเราหรือไม่ ชิบเป่งคนเดียวอีกแล้ว คืนที่สอง เดี๋ยวแล้วภารกิจของมันคืออะไร ภารกิจของมันคืออะไร เราจะหนีไปได้ยังไง หนีไปได้ยังไงก่อน โอ้โห ปล่อยฉันไว้คนเดียวเลย เดี๋ยวไงดีเนี่ย จะเจอตัวอะไรบ้างไหมเนี่ย เดี๋ยวดูก่อนตึ๊ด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  อ้าวเสียงอะไรมาแล้วครับทุกคน ฟึบ หลอนอะหลอนหลอนหลอน บุ๋ย เอาแล้วตอนนี้สวัสดีครับผม หนีก่อนหนีก่อนตอนนี้ นี่อะไรห้องอะไรเนี่ย ห้องอะไรไม่รู้ละ อันตรายอันตรายอันตรูหน้าได้ เดี๋ยวก่อนนะ เราอยู่ในมุมที่ อยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย เราอยู่ในจุดเริ่มต้นดีกว่าเราจะได้รู้ว่า มีตัวอะไรมาฟึบฟึบฟึบ นางงัวชะมัด อุ้ยอะไรมาแล้วเนี่ยข้างบนเป็นอะไรเนี่ยโอ้โห ตกแต่งซะงานปีใหม่มาก ยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะครับว่า จริงๆแล้ว มันคืออะไร อาจจะต้องหลบไปเรื่อยๆหรือเปล่า อ๋อมีวิ่งได้โอเค ถ้ากดชิปมันก็จะวิ่งได้โอเคเดี๋ยวดูก่อนปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เอ๊ะไปไหนแล้วล่ะ ห้าสิบเก้าโอเค เราน่าจะต้อง หนีให้ได้นานที่สุดหรือเปล่าไม่แน่ใจเลยนะครับ ไม่กล้าออกไปเลยฮะ ดึงสวัสดีครับพี่ ไหนดูสิ ตรงนี้มีอะไรสวัสดีครับผม ห้องจัดเลี้ยงอ้าวมีเสียงเพลงอยู่ดีก็ดังขึ้นมาซะงั้น อยู่ไหนแล้วเนี่ยปิดไฟได้ไหม อุ้ยเสียงอะไรวะ เสียงอะไรมาขวามือทุกคน งงนิดหน่อย เอ้าทำไมอยู่ตรงนี้ปุ๊บเสียงหายเสียงมา โอ้โหหลอน หลอนเหมือนกันนะเนี่ย ใช่เล่นใช่เล่น เฮ้ยเสียงอะไรด้วยมาด้วยตรงนี้เสียงอะไรอันนั้นคืออะไรอะ พ่อหมีพ่อหมี เดี๋ยวเนี้ยมันมีแสงไฟกระพริบอยู่ตรงนั้นนะครับทุกคน ไม่น่ามีอะไรนะ วืบวืบวืบ หลอนเหมือนกันนะเนี่ย ไหนดูสิ มีใครจะมาอีกอะ ตอนนี้นาทีกว่าๆผ่านไปนะครับ ไหนลองมุดไปทางนี้สิ เอ๊ะสวัสดีครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีครับผมไม่รู้ละตอนนี้เดินเละเทะแล้วตอนนี้ ไปแล้วตอนนี้ เดินเละเทะตอนนี้ เดินเละเทะตอนนี้เดินเละเทะไปแล้วตอนนี้เดินเละเทะ โอ้ยตัวอะไรไม่รู้วิ่งมาตามหลังแล้วตอนนี้ไม่รู้ตัวอะไรนะครับตอนนี้ นั่นไงเจ้ากระต่ายไปแล้วครับ เฮ้ยเจ้าหมีอีกบ้าบอแล้วจอจี้ไอ้บ้า อะไรกันครับเนี่ย จะตามผมไปถึงไหน งานงอกแล้วครับผมงานงอกงานงอกเอ้ยวิ่ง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  อ๋อวิ่ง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  โอ้ย วิ่ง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  เดี๋ยวมีใครมาอีกปะเนี่ย อุ้ย ตกใจหมดเลย สองนาทีแล้ว แล้วมันจะตามไปยังไงเนี่ยปึ๊บก้มก่อน ไหนแล้ววะ บุ๋ย โอ้โหเมื่อกี้สองตัวเลย อะไรกันครับเนี่ย โอ้โหเกมนี้น่าจะเล่นเป็นทีมนะ น่าจะสนุกกว่าสวัสดีครับสวัสดีครับผม ฮัลโหล โอ้ยมาห้องนี้ดีกว่า สบายใจกว่า สวัสดีครับเปิดไฟหน่อย ฮัลโหล ฮัลโหล จิ๊บเป๋ง ฮัลโหล ห้องนี้มีอะไรฮัลโหลห้องนี้มีอะไรสวัสดี สวัสดีลุงเฟรด ลุงเฟรดหมีฟันห่าง อุ้ยอะไรเนี่ย อุ้ย ปึ๊บ ปึ๊บไปไหนแล้วนะ นั่นไงเขาอยู่นู่นกันไง อุ้ยนั่นไงมาแล้วทุกคนไปดีกว่า วิ่งครับทุกคนอ๋อ มันยังไงเนี่ยมันยังไงมันยังไง มันยังไงบ้าบอแล้วจอที่เรียบร้อยครับโอ้โห อะไรกันครับวันนี้ สองตัว โอเค เอาเป็นว่าประมาณนี้ดีกว่าเดี๋ยวหาเพื่อนเล่นหน่อยดีกว่านะครับสำหรับแมปนี้จะได้ดึงดูดความสนใจได้อ่ะ ใครที่ชอบนะครับก็เตือนไว้ก่อนสำหรับคนขี้ตกใจก็ไม่ควรจะเล่นแบบนี้นะครับส่วนใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ในส่วนของ YouTube Awake ด้วยแล้วก็ Facebook Page Awake Game แล้วก็เดี๋ยวจะแปะลิ้งค์แม็ปไว้ให้แล้วกันสำหรับคนที่ ใจถึงพออ่ะแล้วถ้าเกิดใครอยากจะคอมเมนต์หรือเล่นเป็นเพื่อนกันนะครับก็แอดมาได้คุยกันได้นะครับโอเคคลิปนี้ไปก่อนดีกว่าเดี๋ยวคลิปหน้าว่ากันใหม่ไปแล้วครับหลอนพอละสวัสดีครับ